สลายรูปของวิญญาณตัวมโนวิญญาณต้องวางวิญญาณขันธ์ต้องวางเฉยสติออกมาอยู่ข้างนอก ให้มันเกิดสัมปชัญญะ นะฮะ มีสติอยู่กับกายเพื่อบล็อกตาหูจมูก ลิ้นกาย ปากกาย บล็อกตาหูจมูกปากกายไม่ให้ตัว มโนนี่มันหลุดออกไปได้ แล้วก็ปล่อยวางตัววิญญาณขันธ์ก็คือตัวรู้ ตัวรู้ไม่ใช่ตัวกิเลสนะ แต่รูปของวิญญาณขันธ์นะก็คือตัวมโนวิญญาณ มันจะอยู่ในวิญญาณ เราต้องวางตัวนี้เพราะวิญญาณเนี่ยสมมติ มันก็กลมๆอยู่แล้วเนาะโลกก็กลมเนาะ ถูกไหมเนี่ยมันจะหมุนวนกลมๆอยู่นั่นนะ เราวางมันก็จะสลายไปก่อนวางตัววิญญาณนะ วางเฉยไว้ สติสัมปชัญญะอยู่ และสติระลึกได้ด้วยตรงเนี้ยภายในแล้วก็พูดเราก็ใช้ตาใช้ขันธ์ไปเรื่อยๆขันธ์ห้าตัวมโนวิญญาณมันจะ เวลามีผัสสะเท่านั้นเอง สัญญาทำงานปั๊บเมื่อไหร่มันจะเกิดสัญญาทำงานปั๊บเมื่อไหร่มันจะเกิดเราอาศัยแบบนี้แหละ เปิดทวารทั้งห้า ปล่อยทวารใจไว้ปล่อยวางใจไว้อะ วิญญาณตัววิญญาณขันธ์มันจะสลายอยู่มันจะไม่ มันจะสบายอะมันจะเบาอยู่ตัวเนี้ย มันจะไม่หนัก อิสระอยู่เพื่อจะเห็นตัวนี้ รูปของวิญญาณ ก็คือมโนวิญญาณตัวนี้แหละที่มันทำให้ รู้สึกว่ามีเรา สังขารมันจะปรุงของมันเองอ่ะ พอปรุงปั๊บเนี่ยเราไม่มีตัวสลายตัวรูปของวิญญาณมันก็เป็นอันเดียวกันหมดไง สติเราก็ แทบจะไม่มีอ่ะคือมันไปอยู่กับตัวปรุงหมดเลยอ่ะ มันเป็นก้อนแล้วอ่ะนึกออกไหมมันทำงานพร้อมกันหมดแล้วไปเกิดเวทนายังมีความรู้สึกที่เป็นเราแล้วก็ปรุงอย่างนั้นแหละเราไม่เห็นเอ้า เนี่ยมันก็สลายรูปของวิญญาณอีกถ้าเราเห็นแต่ทีเนี้ย สลายรูปของวิญญาณสลายรูปของมโนสลายรูปของสังขารมันหยุดไปชั่วขณะแต่พอเราอ๋อมันเป็นแบบมันก็หุบเข้ามาอีก เพราะเรายังไม่เห็นตอนที่มัน ปฏิสนธิอ่ะมันเร็วมากอ่ะมันจะก่อรูปเร็วมากเลยตัวเนี้ย ก่อรูปปั๊บเนี่ยมันก็ เป็นตัวเลยอ่ะเป็นตัวทุกข์เลยเป็นตัวเราทันทีเป็นตัวรู้ทันทีเลยว่า อ๋อเมื่อกี้เห็นเฮ้ยกำลังจะโกรธ มันกำลังคิด เฮ้ย เหมือนรู้อ่ะมันเข้าไปรู้อ่ะ มันก่อรูปแล้ว ไอตอนรู้ตอนแรกเนี่ยคือสติมันไม่มีคำพูด มันเห็นมันจบแล้วนะ แต่ไอตัวปรุงเนี่ยมันจะก่อรูปวิญญาณมันสลายปั๊บมันก่อใหม่มันมาสอนเรา ตัวเนี้ย มันเร็วมาก เนี่ยถ้าคนยังไม่วางวิญญาณนะ ไม่มีทางไม่วางตัวรู้อ่ะ ถ้าวางเฉยได้อ่ะ นั่นแหละมันถึงจะเจาะเข้าไปถึงตัวมโนวิญญาณ ถ้าวางเฉยวิญญาณไม่ได้ไม่มีวัน ไม่มีวันที่จะทำลายมโนวิญญาณได้ไม่มีวันที่จะเห็นตัวนี้ได้ เราต้องวางเฉยมันตัววิญญาณให้ได้วิญญาณขันธ์น่ะ เมื่อเราวางวิญญาณปุ๊บมันจะวางสังขารสัญญาเวทนารูปเลยวางจิตเขาเรียกว่าวางจิตอย่าไปยุ่งกับมันจิตอย่าไปเพ่งมันอย่าไปดูมัน จิตนี่แหละคือภพคือชาติเราต้องวางมันก่อน นะฮะ พระเจ้าถึงพูดเรื่องสติไง กายสติปัฏฐานสี่ไง มันต้องรู้ตัวทั่วพร้อมมีกายเป็นเครื่องเดินปัญญา เป็นเครื่องอยู่ของสติ นะฮะ แต่ไม่ใช่การปฏิบัติเอา มันต้องมีคนเหมือนอาจารย์เนี่ยอธิบายสภาวะภายในเราถึงจะเห็นแจ้งเราถึงจะแยกได้ฟังบ่อยๆเพราะรูปของวิญญาณมันเร็วเมื่อไหร่เราคิดตามปั๊บมันไปแล้วทั้งดวงแล้วทั้งวิญญาณทั้งมโนวิญญาณทั้งสังขารสัญญา เกิดเวทนาเกิดความสงสัย มันไปทั้งหมดแล้ว ตัวเองหายไปหมดแล้ว นี่นะฮะ ตัวนี้มันจะไม่เคยลืมตัวมันจะอยู่กับตัวเองตลอด แล้ววิญญาณก็กระจายอยู่ตลอดสลายคือมันไม่มีตัวมโนวิญญาณตัวที่จะดึง นะฮะ เข้าไปรู้ มันก็เลยรู้แบบอิสระ อะไรกระทบก็เฉยกับมันไม่มีตัวยึด เพราะเราต้องสลายรูปของวิญญาณก็คือตัวมโนวิญญาณหรือมโนกรรมหรือสัตตานังหรือนายช่าง ฮะ ทีนี้ความคิดมันก็มีทุกข์คิดมันก็ขี้เกียจคิด มันก็เลยวางอดีตอนาคตไปเพราะสัญญามันเราก็วางพอมันวางพอตัวมโนวิญญาณดับนะสัญญามันก็วางไปหมดเลยมันวางทั้งหมดเลย สัญญาสังขารวิญญาณ เวทนาอะไรมันวางหมดมันก็แต่มันก็ทำงานของมันอยู่แต่มันไม่มีเราแล้วไงเพราะมันไม่มีมโนไงมันเป็นปัญญาแล้วอ่ะ มันหลุดออกจากภพภูมิออกจากอาสวะออกจากจิตทั้งหมดเลย นั่นแหละก็เลยพ้น วิมุตติหลุดพ้น รู้เหตุแห่งทุกข์รู้อริยสัจ เนี่ย ธรรมะ ไม่ใช่การไปปฏิบัติไปเพ่งไปรักษาตัวสงบไปอยู่ว่างๆไม่มีทางมโนมัน ว่างอยู่แล้วมโนเนี่ยเวลาผัสสะมันก็ก่อตัวเราจะไม่เห็นมันเลย อันดับแรกการวางเนี่ย คือต้องวางให้เป็น วางอะไรวางวิญญาณนั่นแหละวิญญาณขันธ์น่ะ วิญญาณขันธ์ไม่ใช่กิเลสนะ มันคือชีวิต นะฮะคือความรู้สึกของเรา คนยังไม่ตายมันเลยมี วิญญาณขันธ์มันเลยมีสังขารขันธ์สัญญาขันธ์ เวทนาขันธ์รูปขันธ์ เนี่ยฮะ นี่คือคนยังไม่ตายแต่มันมีสิ่งหนึ่งที่ควบคุมไม่เคยตายที่มันยึดเอาร่างทั้งหมดเนี่ยก็คือ รูปของวิญญาณ ก็คือมโนวิญญาณมโนของวิญญาณตัวมโนวิญของวิญญาณขันธ์นี่แหละ มันอาศัยอยู่ในวิญญาณขันธ์นี่แหละ เพราะฉะนั้นคนก็เลยพยายามที่จะรักษาตัวมโนวิญญาณนี้ไว้เพื่อให้มันกระทบคือรักษาตัวรูปมโนวิญญาณเลยที่มันอยู่ในพอไปรักษาทีนี้มันก็เป็นรักษาตัวรู้อะ ไอตัวมโนวิญญาณก็อยู่ในตัวรู้นั่นแหละ มันเป็นรูปของวิญญาณ ทั้งจิตอะไรมันอยู่ในนั้นหมดเลย ตัวนั้นแหละระเบิดออกมาก็ทำงานหมดเลยออกมาวิญญาณสังขารสัญญาเวทนารูป รูปเวทนาสัญญาสังขารวิญญาณ จิตมโน จิตมโนวิญญาณสัญญาสังขาร เวทนารูป ถูกไหมเนี่ยมันออกมาทำงานมโนตัวเนี้ย มันมาทั้งจิตแล้วมันแบกกระสอบปุ๋ยมาอยู่มาเก็บเอาอาสวะไอตัวมโนตัวเนี้ยมันอยู่ในวิญญาณ ลึกสุดมันอยู่ตัวละเอียดสุดเพราะฉะนั้นเราต้องระวางวิญญาณ เพื่อจะเจาะตัวเนี้ยเห็นไอ้ตัวเนี้ย ไม่งั้นไม่มีวันจบ ไอ้ความรู้ทั้งหลายมาจากตัวนี้หมดเลยที่สอนธรรมะกันชิบหายวายป่วงเนี่ย เก่งไปหมดอ่ะผมไม่ได้เอาตัวนี้มาสอนนะ ผมกำลังสอนเรื่องระบบของมันมันทำงานกันแบบเนี้ย ที่สอนที่จำได้มาต้องปฏิบัติมันทั้งหมดแหละไอ้ตัวจิตมโนนี่แหละ สอน มันเอาไปกลมอมความรู้ไว้ในกระสอบปุ๋ยมันแบกกระสอบปุ๋ยอยู่แบกจิตไว้อะตัวมโนเหมือนเรา มโนวิญญาณตัวกระสอบอะก็เหมือนจิต เพื่อเก็บของไว้ นี่แหละปัญหามันอยู่ตรงนี้นักปฏิบัติทั้งหลายตายตรงนี้กันหมดข้ามตัวนี้ไม่ได้ ต้องเข้าไปดับตัวมโนวิญญาณให้ได้เห็นแจ้งตัวเนี้ยแบบคุณสำรวยนี่เห็นมันปรุงแวบออกมานั่นแหละตัวมันเลย แต่อาจารย์ช่วยไง แต่ถ้าอาจารย์ช่วยยังไม่ได้เราต้องเดินต่อไปจนถึงที่สุด ถ้ามันยังไม่นั่นก็ต้องมาเติมเพื่อจะ มาหาอาจารย์มานั่งได้นั่งคุยเพราะว่าตั้งมั่นแล้วมันยังไม่ถึงมันก็มีโอกาสที่จะ ยัดเข้าไปเรื่อยๆไง ทำให้ตัวนี้มันไปเห็นแจ้งประจักษ์ตัวนี้มันก็ทำลายได้รูปของวิญญาณเนี่ย ทีนี้มันก็ปล่อยมันต้องอาศัยการปล่อยวาง ปล่อยวางนี่ไม่ใช่การที่ ไปพูดเอานะ มันไม่ใช่การพูดว่าเราปล่อยวางไม่ยึดถือมันไม่ใช่แบบนี้นะ วางมันไม่ใช่แบบนั้นมันต้องชี้ให้เห็นเลยนะว่าการปล่อยวางมันคือวางยังไงวางใจวางความรู้สึกยังไง มันต้องชี้ให้เห็น ไม่ใช่ฟังแล้วไปประมวลเอาไม่ได้ มันก็เป็นไอตัวมโนจำได้อีก เพราะตัวนี้มันต้องใช้ ความรู้อะความรู้ชนิดพิเศษอะ ความเข้าใจในสภาวะธรรมของตัวเองอะ วางเฉยยังไงอ๋อก็อย่างนี้ไง อาจารย์ถึงต้องมาไล่ฐานไง ต้องมาชี้ขณะขณะไล่ฐานให้เราเข้าใจอะเกิดปัญญาโดยที่ไม่ต้องคิดตามอาจารย์ ไล่เพื่อจะอ๋อ อย่างนี้นี่หว่าการระลึกรู้การวางเฉยการวางวิญญาณไว้เราไม่เข้าไปยุ่งมันก็อ๋อการสบายอย่างนี้นี่หว่าสบายก็อย่าไปหลงสบายมโนยังไม่ออกอ่ะ อย่าไปติดในรถตรงนั้นมโนเนี่ยมันมโนก็ติดตรงนั้นอีก เราจะเอามันออกมาเราจะเจาะไอ้ตัวเนี้ยปิดประตูตีแมวไอ้ตัวมโนเนี่ย อาจารย์ถึงวางระบบงานไว้อะที่พูดมาทั้งหมดอะ คลิปเมื่อกี้เนี่ยแต่คลิปนี้จะเผยแพร่นะ นั่นแหละ วางระบบงานไว้ เพื่ออะไรเพื่อเราจะได้รู้จักไง ว่าเราจะจับตัวมโนนี้ได้ยังไง ตัวหลงเนี่ย จะหลงมันยังไงมันปรุงมันแต่งมันหลอกหมดแหละ มันรู้ไปหมดไอ้ตัวเนี้ยเก่ง ถ้ามันได้รู้แล้วเรื่องธรรมะนะ เรื่องขันธ์ห้าเรื่องรู้แล้วโอ้ยมันวางตัวมันยากไอ้ตัวเนี้ยแทนที่มัน ตอนแรกมาดีๆอยากหลุดพ้น พอยังปะข้ามไม่หมดเลยยังทำลายตัวนี้ไม่ได้พอไปรู้ว่าธรรมะนี่โอ้โหมันไม่อยากหลุดพ้นแล้วมันเก่งเลยมันอยากสอนคนแล้วทีนี้ <laughs> อย่าเพิ่งรู้ตัวนี้นะปล่อยมันไม่ว่าหมดก่อนเราจะเอาทำลายมันในตัวเนี้ย พอเราวางพอเราทำลายตัวหลงตัวนี้ได้มันเหมือนคนไม่รู้อะไรเลย สิ่งที่อาจารย์พูดมา สัญญาจนมันวางไปเลย มันไม่เอา มันรู้ว่าหลงไง สิ่งที่อาจารย์พูดมาไม่จะไปพูดยังไงวะอาจารย์ก็พูดได้อาจารย์รู้จักกลไกมันไงอาจารย์อยู่เหนือระบบไง เห็นกลไกมันหมดแล้วถึงเอามาสอนคนไง แต่เราไม่ได้แจ้งในกลไกไม่ได้ตรัสรู้ตรงนั้นไม่ได้เข้าใจทุกจุดเห็นแจ้งทุกจุดที่จะไปมีวาสนาที่ไปสอนคนน่ะอย่างเก่งก็เอาคำพูดของอาจารย์ไปพูดแค่นั้นแหละ แต่อย่าหลงมันถ้าเราไปถึงตรงนั้นมันขี้เกียจพูดไม่รู้จะพูดไปยังไง พูดไปก็คิดเอาหมดอ่ะ เอาสัญญามาพูดหมดอ่ะสัญญาจะเอามาจากไหนก็เอามาจากอาจารย์หมดเลย ก็ต้องจำของอาจารย์ใช่ไหมล่ะ คือไม่สามารถสร้าง เห็นวงจรมันแล้วใช้วิธีอย่างนี้อย่างนี้ ขึ้นมาได้ไง ก็เลยแต่นั่ง หลวงปู่หลวงตาบางคนที่เขาสำเร็จแล้ว เขาก็ไม่รู้จะพูดยังไงเขาก็นั่งสอนไปมันเข้าใจได้ก็เข้าใจ เข้าใจไม่ได้มันก็ไม่มีวันเข้าใจหรอกมันต้องชี้อย่างเดียว วางระบบงานไว้อย่างเดียว เราต้องเห็น อย่าไปอยู่กับตัวโล่งๆว่างๆนิ่งเฉย ไม่ได้เราจะปฏิเสธ มโนมันก็ไปแช่ตรงนั้นเลย เราจะเอาตัวมโนออกอย่าให้มโนเนี่ยไปรู้จักตรงนู้นตรงนี้เยอะมันยึดในตัวเนี้ย มันเป็นตัวยึดมั่นถือมั่นอยู่แล้วมันเป็นตัวตนมันเป็นตัวกิเลสตัณหาอยู่แล้ว ขันธ์ห้าไม่ใช่ตัวทุกข์นะไม่มีกิเลสตัณหานะ ขันธ์ห้ามันก็เป็นสัจธรรมไงที่พระเจ้าบอกว่าเนี่ยเราก็ยังมีทุกข์ทางขันธ์อยู่ แต่ทุกข์ทาง จิตเราไม่มีเพราะเราไม่มีจิตแล้ว มันไม่มีตัวไปเกิดไปปรุงไปบีบคั้นภายในแล้วไม่มีจิตมโนวิญญาณแล้ว พระองค์ก็เลยไม่ได้ทุกข์ไม่มีตัวทุกข์ แต่มันมีทุกข์ของขันธ์อยู่มีอารมณ์อะไรก็โกรธเหมือนเดิมพอใจไม่พอใจเหมือนเดิมแต่มันเป็นสภาวธรรมที่มันเป็นขันธ์ห้าไงฮะ แต่มันไม่มีตัวบีบคั้นแค่นั้นเอง สุขทุกข์ก็ยังมี พอใจไม่พอใจก็ยังมี อร่อยรสชาติอร่อยเห็นรูปสวยงามอะไรมีหมดแหละแต่ไม่มีตัวบีบคั้น ก็คือมโนวิญญาณ ความเป็นเรา มีทุกข์แต่ไม่ใช่ทุกข์เรา มีสุขแต่ไม่ใช่สุขเรา เพราะอะไรเพราะไม่มีตัวอุปทานภายในตัวบีบคั้น มันเป็นอิสระภายในตัวเนี้ย อิสระตลอดกาลแม้อะไรกระทบพอใจไม่พอใจ มันจะมีตัวอุเบกขาวางเฉยก็มันวางตัววิญญาณไว้แล้วนี่ ถูกไหมฮะ มันก็เฉยของมันอย่างนั้น ไม่ยินดียินร้ายไม่ยึดมั่น ถือมั่นกับอะไรไม่เกาะเกี่ยวกับอะไรตัวเนี้ย ไม่มีที่ยึดที่เกาะ มันจะยึดจะเกาะก็มันวางอ่ะมันวางเฉยมันวางของมันเองมันวางด้วยปัญญา มันไม่ได้วางด้วยสัญญา ไม่ใช่ว่า วางเฉยนั่นมันวางด้วยสัญญาใช่ไหมล่ะมันไม่ได้วางด้วยปัญญา ว่าการวางด้วยปัญญามันต้องทำลายความหลงมันถึงวางได้ขาด ปัญญามันถึงที่สุด เขาเรียกว่าวางทั้งหมดเลย ไม่มีการกระทำอะไรดิไม่มีการเกิดต่อ ไม่มีการไปการมาไม่มีการเคลื่อนไม่มีนอกไม่มีในอิสระ ยังปล่อยทุกอย่างทำงานเหมือนเดิม ไม่มีการกระทำใดๆอีกแล้ว นั่นแหละคือที่สุดแห่งทุกข์ที่พระเจ้าสอน นะครับจบภพชาติ จบกิจเราจะรู้เอง ถึงตรงนั้น ความเป็นอิสระเสรีที่ไม่มีกฎกรอบอะไรมาบังคับได้เพราะว่าไม่ได้ยึดถืออะไรแล้วภายในภายนอกก็ไม่ได้ยึดถือวัตถุมงคลความศักดิ์สิทธิ์พิสดาร เคยไหว้พระสวดมนต์อะไรมันจะวางไปหมดเลยมันจะวางหมดเลยมันจะไม่ยึดถือทั้งนอกทั้งใน ตัวเนี้ย ทั้งหมดใช้ชีวิตปกติ ใครอยากสร้างปัญหาให้ตัวเองก็สร้างใครไม่มีเมียอยากมีเมียก็สร้างดิ ถ้าหลุดพ้นไปแล้วก็ไปสร้างตัวมาใหม่ก็ได้ก็เจอปัญหาไงแต่มันก็เป็นแค่ขันแต่ข้างในมันก็นั่นไม่มีอะไร แล้วก็เราไปสร้างเครื่องผูกแล้วมันผูกเรื่องขันแล้วใช่ไหม นึกออกไหมมันก็ต้องขันมันก็ต้องรับผิดชอบไงก็ต้องมีงาน ต้องให้ดูแลกันต้องให้รู้จักกันก็ต้องให้มี เรารู้จักอะไรเราไปเลี้ยงหมูเลี้ยงหมา ถูกไหมเราไปสร้างเหตุขึ้นมาแต่ข้างในเนี่ย มันบริสุทธิ์แล้วนะ แต่เราไปเอามันเข้ามาอีกอ่ะ ยิ่งมีลูกเข้าไปอีกก็หนักอีกเพราะฉะนั้นอยู่ที่ตัวเราถ้าถึงตรงนั้นนะ บอกกันไม่ได้แล้วอยากหาความเดือดร้อนก็เอาเหมือนผมอ่ะ หาความเดือดร้อนไง ภรรยาผมก็เสือกไปเอาหมาเอาแมวมาเลี้ยง ผมก็ต้องเป็นภาระผม เราก็ต้องสงสารมันใช่ไหมความเมตตาสงสารมันก็มีอยู่แล้วในมนุษย์ถ้าเราถึงตรงเนี้ย เวลามันเจ็บไข้ได้ป่วยเราก็ เห็นความสลดสังเวชเห็นความเมตตาสงสารมันก็มีความรู้สึก พอใจไม่พอใจหรือทุกข์กับสุขแค่นั้นแหละ แต่มันไม่มีตัวบีบคั้นแค่นั้นเองที่มันนั่นแต่เราก็ไม่อยากให้มันมีอารมณ์แบบนี้ใช่ไหมล่ะแต่มันหลีกเลี่ยงไม่ได้เมื่อเราสร้างเหตุปัจจัยขึ้นมาแล้วเพราะฉะนั้นอยู่ที่เรา ผมไม่ได้สอนเรื่องพวกนี้ผมสอนเรื่องข้างในจบแล้วก็ อยู่ในมรรคมีองค์แปดแค่นั้นเอง มรรคมีองค์แปดมียังไงนอกนั้นเป็นความสุขส่วนตัวเป็นกำไรชีวิตของเรา ที่เหลือ คลิปนี้โอเค